เอาทำให้อาหารปลานะครับผมเพื่อนๆปลาดุกครับมาดูครับเพื่อนๆมาดูมา ดูครับปลาดุกผม เยอะนะครับกินอาหารเก่งครับ ออกไปข้างนอกก็เยอะเหมือนกัน ให้ปลาหมอด้วยด้านข้างใน ดูเรื่องเม็ดใหญ่มันกินไหม แป๊บเดียวหมดนะครับผม เดี๋ยวก็ให้ไปอีกครับ กินทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น มาให้ปลานิลลูก มาให้ปลานิลนะครับ ไม่ต้องตัด ตัดแล้วบอก
ยังไม่ได้ตัด
แล้วทำไมไม่ถ่ายก้มหน้าเลยทำไม ตัดตัดแล้วถ่ายใหม่ก็ได้กล้องมันก้มหน้าแล้ว อ่านี่ครับให้ปลานิลครับผม นี่ก็กินเก่งเหลือเกินนะครับ ให้ปลาด้านนอกด้วย ปลาหมอใช้ไม่กิน เม็ดใหญ่ลงไปด้วยครับผม สองร้อยกว่าตัวนะครับ อีกสักปีหนึ่งนี่ โอ้โหเต็มบ่อเลย ของไส้หมูไส้ไก่เราเล็กๆอันนี้ดูมันกว้างเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงเฉยๆครับ ถ้าน้ำมันลดเนี่ยมันจะ เหลือคลองแคบๆ อืมปลาบึกขึ้นแล้วทางนี้ปลาบึกขึ้นแล้ว นี่ครับปลาทับทิมครับ เราเคยแต่กินปลาทับทิมนึ่งมะนาว ลองเลี้ยงดูครับ ก็ก็โตไปพร้อมกับปลานิลนะครับผม อีกตัวไม่รู้ไปไหนละ ตัวหนึ่งมันจะเป็นลายดำดำ ไม่เห็นเลยวะไม่ขึ้นมาเลย โอ้อยู่นี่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  ส้มดำ
หนูเจอแต่ส้มขาวตอนนี้
เนี่ยอันนั้นส้มขาวนั่นส้มดำเห็นไหม
ไหน
นั่นนั่นใกล้ๆกับส้มขาว อันนี้ส้มขาวนั่นส้มดำอันนี้ก็ส้มขาว
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นไหมนะมีอยู่สามตัวปลาทับทิม นิ่งไว้ลูกจะสาย อ้าวตายตากล้องจามไปแล้ว อ่าพาเพื่อนๆมาดูปลานี่นะ อันนี้เป็นบ่อปลาสลิดนะครับผม อันนี้เป็นบ่อปลาสลิดครับ อันนี้ก็รอกินอาหารอยู่อ่ะลงไป อย่างเช้าๆแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นปลาบึกขึ้นมา ว่ายอยู่ครับ เม็ดใหญ่ลงไปด้วยส่งซิกให้ปลาบึกอยู่ข้างล่างก่อน ปลาสลิดก็ตัวโตแล้วครับผม ตัวโตตัวยาวขึ้นแล้ว ถ้ากินอาหารเก่งมันก็จะโตเร็ว ปลาดุกอยู่ข้างนอกก็กินกันไป โอ้พี่ใหญ่แล้วขึ้นขนาดแล้วพี่ใหญ่ไม่ใช่จะกินอาหาร ปลาเกาะใหญ่อยู่ด้านหลัง ไม่เรียก
ฮะ ยัง
นะก็ใส่แค่ เดี๋ยวลูกต้องไปโรงเรียนนะครับผม นี่ครับ ปลาสลิดครับผม ตอนนี้ก็น่าจะตัวเท่าสามนิ้วแล้วนะครับ หลังจากซื้อมาตัวเล็กๆ ปลานิลนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับเท่าเดิมครับผม เท่าเดิม โตขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า เหมือนหยุดชะงักช่วงนี้ เอาละเมื่อกี้มีปลามีมี มีปลาบึกขึ้นมาครับเมื่อกี้ ไปดูปลาเพาะกันครับผม เหมือนส่งซิกครับวันนี้น่าจะกินอาหาร ถ้ามีน้ำกระเพื่อมนิดหน่อยแบบนี้แสดงว่า จะกินอาหารหรือเปล่า ลองดูครับ เงียบครับเงียบ ปรากฏว่าปลาเพาะไม่กินครับ เดี๋ยวให้ปลาอื่นรอนะครับผม ปลาดุกมีทุกที่ครับ หว่านลงไปมันก็กินเลยครับปลาดุก นี่ครับไม่รู้มาจากไหน ตัวเหลืองๆก็มี มันมาจากธรรมชาติก็มีนะครับ ปลาเพาะนี้ไม่กินแล้วก็ไปดูปลาอื่นกันแล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะมีปลานะครับผม ข้าวก็ออกรวงแล้วครับนี่ครับ ออกรวงแล้วไม่ได้ดำนะครับเป็นข้าวที่มัน ขึ้นเองครับ เม็ดมันร่วงอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนมันเคยเป็นแปลงนาเก่าครับ ปลาที่มันโชว์ตัวให้เราเห็นดีๆก็เป็นปลาดุกนี่แหละครับ มันลอยค้างอยู่นาน นะครับ ออกมาจากกระชังก็เยอะนะครับ มาแล้วปลานิลใหญ่ครับนะครับลอยตัวอยู่นะครับ ปลานิลใหญ่ครับ มีอยู่ตัวเดียวว่ายไปว่ายมา นี่ครับ ที่เราก็เป็นปลานิลเล็ก โอ้วันนี้ขึ้นลอยตัวนานมากเลยครับ งาบงาบอยู่ นั่นนะครับเพื่อนๆ ปกติเขากินแล้วเขาก็จะมุดน้ำ โอ้ข้างหลังปลาเพาะใหญ่ขึ้นน้ำกระจายเลย นี่ให้ดูปลานิลจังๆเลยครับตัวนี้ ตัวออกสีเงินเลยครับ ปรับสภาพให้เข้ากับน้ำ ปรับร่างกายเข้ากับน้ำให้กระสีไก่เคียงกับน้ำขึ้นมา หวานไปให้ปลาดุกทางโน้นหน่อย นี่ครับมาแล้วครับปลานิลตัวนี้ ไปแบบนิ่งๆนะครับแบบเรือดำน้ำครับผม น่าจะได้หลายขีดแล้วครับ ตัวนี้ครับ นะครับไปดูฝั่งปลาบึกบ้างครับ ไม่ใช่ปลาบึกสิปลาเพาะ ฝั่งนี้ครับ อ่ะเงียบลงไปแล้วมั้ง เมื่อกี้เห็นกระโจนน้ำอยู่ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เมื่อวานเขาเพิ่งกินขึ้นมากินครับ ต้องให้เม็ดเล็กก่อนครับมีปลาดุกอยู่แถวๆนี้ดุกตัวน้อย นี่ครับ นี่มีปลาดุกสองดุกเลย ปลาตะเพียนไม่ขึ้นครับวันนี้ ปลาช่อนก็แอบอยู่นั่นนะครับ ใต้กิ่งไม้แห้งนะครับ ตัวเท่าหัวแม่มือ ลูกมัน เริ่มเห็นอาหารแล้วครับฝั่งนี้เริ่มเห็นอาหารแล้ว โอ้ยขึ้นแล้วครับ ปลาเพาะเจ้าเจ้าบ่อขึ้นมาแล้ว น้ำมุนติ้วเลย อ่อนอาหารไปตรงที่มันขึ้นแล้วกัน ปลาเพาะก็ผสมระหว่างสวายกับเทโพนะครับ เอาละครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเมื่อวันเพิ่งให้อาหารตอนเย็นๆเขาเลยไม่ค่อยขึ้นกินเท่าไหร่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ